วันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็สู่เกม Microsoft Flight Simulator นะครับ วันนี้เราอยู่ที่อินชอนนะครับสนามบินอินชอนประเทศเกาหลีใต้นะทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปที่เกาหลีเหนือ ซึ่งที่ผม mark จุดไว้นะครับ ตรงนี้นะ นี่จะเป็นโซนของเกาหลีใต้นะครับทุกคนนี่เป็นเกาหลีเหนือนะ ถามว่าไกลกันปะมันก็ไม่ค่อยไกลหรอกนะทุกคน นั่งเครื่องบินไปมาชั่วโมงก็ถึงแล้วมั้งเนี้ย ก็ตรงนี้นะครับที่ผม mark ไว้ก็คือจะเป็นของในตัวน่าจะอยู่ในตัวเมืองของเกาหลีเหนือเลยนะทุกคนครับ มันชื่อว่าสนามกีฬาลึงนาโด แล้วก็1เมษานี่ชื่อประเทศไทยนะลึงนาโด1เมษาแต่ถ้าเรียกภาษาอังกฤษก็จะเป็นลึงนาโด May Day ไม่รู้ว่ามันมีความหมายอะไรนะทุกคน มันเป็น stadium อ่ะทุกคนครับนั่นแหละ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนนี่ตรงน้ำนี่เลยนะ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราจะลองไปดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมจะใช้เครื่องบินรบไปนะทุกคนครับ F-15 เอง ซึ่งเราจะไม่ใช้เครื่องบินธรรมดาไปทุกคน ไม่รู้ว่าจะโดนสอยตกหรือเปล่านะครับถ้าใครยังไม่เคยมาเกาหลีนะครับ ก็ดูคลิปนี้ได้เลยเพราะว่ามันก็ออกแบบมาจากของจริงนะทุกคน แต่สนามบินอาจจะไม่เหมือนกันนะ โอเคมา อันนี้มีกาวอยู่คนหนึ่ง เฮ้ยมาทำอะไรเนี่ยฮะ ใส่การบินไทยนะฮะ มาแห่ นี่นะครับดู ข้างหลังนี่คือนี่มันของไทยชัด อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินรบ F-15 นะครับ แต่ไม่รู้ว่าสัญชาติไหนนะลายแบบนี้ แต่มีรูปเหยี่ยวนะคนเท่มากเลย โอเคมา นี่ครับใช้คุ้มแล้วซื้อมา1,000เล่นไปรอบเดียวเอง เปิดตรงนี้ก่อน โอเคครับ โอ้ย โล่งนะครับ เมื่อกี้แบบว่านั่งอยู่ข้างในร้อน โอเคเดี๋ยวนะ ขอรื้อฟื้นความจำก่อนนะทุกคนเฮ้ยรู้สึกว่าตรงนี้มันเปลี่ยนไปปะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันดูไม่เหมือนเดิมวะ อ๋อมันคนละลายกันนี่หว่า มันก็เปลี่ยนไปตามลายที่เราเลือกนะ เฮ้ยแล้วเดี๋ยวก่อนนะ มันจะเหมือนกันป่ะตรงเนี้ย น่าจะเหมือนกันอยู่เหมือนกันอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราสตาร์ทแบตเตอรี่ก่อนนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ แบตเตอรี่น่าจะอยู่ตรงนี้ป่ะ นี่ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็บิด เนี่ยครับสตาร์ทเครื่องยนต์ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อน รู้สึกว่าตรงนี้แม่งดูดีกว่าเดิมอีกนะท่านผู้ชมครับ ดูดีกว่าที่ผมเล่นไปรอบแล้วอะ นี่ flap โอเค internal ดูซิ เปิด โอเค เปิด landing นะครับตรงนี้ไฟ โอเค แล้วก็ เฮ้ย ตรงนี้มันไฟนี่หว่า เฮ้ย ตรงนี้ไฟปะวะ ใช่ไฟปะถูกแล้วไฟ อันนี้ก็ไฟ เฮ้ย ลืมไปหมดเลยทุกคนครับ แล้วก็มันจะมีน้ำมันอยู่ตรงเนี้ย ใช่ปะ เอาน้ำมันเราเปิดแล้วเนี่ยนั่นมัน <laughs> คนละเครื่องกันนี่หว่าเราก็ลืมดูเลยนะโอเค เปิดตรงนี้ครับเครื่องยนต์ปัดโถโคตรเท่ ดูหน้าจอแล้วคุณผู้ชมครับ อาวุธพร้อมป่ะไม่พร้อมไม่พร้อมก็ดูนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นน่าจะเป็นที่เก็บน้ำมันนะครับอันนี้จะเป็นอาวุธนะครับ นี่น่าจะเป็นที่ทิ้งระเบิดแน่เลยเนี่ย นี่ก็น่าจะเป็นจรวดนะครับ ทำไมไม่ได้ยินเสียงเลยเลย พออยู่ด้านนอกไม่ได้ยินเสียงเลยเลย มันกำลังขึ้นอยู่นะ 8% ละ เนี่ยกำลังขึ้นอยู่รอก่อนนะรอก่อน โอเค ตัวนี้กดได้ไหมดูซิ ไอตัวนี้เปิดตรงไหนอะทุกคน เอาครับมาแล้วทุกคนครับ ไอพวกทำงานละ เสียงก็จะดังนิดนึงนะ ไปลองกดมั่วๆดูดิ มันปุ่มมันก็กดไม่ได้นะเอานี่ไงเปิดแล้วโอเคมาแล้วทุกคนครับ นี่ครับ engine คือเราจ้าน้ำมันนะครับตรงนี้ engine 200อันนี้จะมันนับไม่มันเป็นองศาปะ ไม่รู้มันนับเป็นองศาหรือเปล่านะ3องศาไม่รู้เรียกเป็นองศาวะนะ ไม่แน่ใจนะครับทุกคน โอเคมันตัดรอบนะครับเหลือ24ไม่ใช่เหลือ 24% อันนี้คือเราพร้อมไปนะ โอเคเราจะออกจากอินชอนไปที่ประเทศเกาหลีใต้เกาหลีเหนือดิ มา ปิดได้เลย สวยงามนะครับปิด โอเค ขอเช็คพื้นที่ก่อนนะครับ flagging เดี๋ยวเราออกตรงนี้เลยก็ได้สมมติเราหันหน้าแบบนี้ใช่ไหมเราออกตรงนี้เลย นะรันเวย์ตรงนี้เลยนะ เริ่มเป็นแท็กซี่นี่หว่ารันเวย์อยู่ตรงนู้นโอเค ครับตามนี้ครับทุกคน parking brake ดูซิว่าเรายังจำได้อยู่ไหม parking brake ไหนวะ เฮ้ยมันเปลี่ยนที่ป่ะทุกคน อ๋อไม่ได้เปลี่ยนที่มันอยู่ตรงนี้เฮ้ยผมลืมไปหมดทุกอย่างเลยทุกคนครับเอาไงดีวะ ต้องเล่นไปบ่อยแล้วสินะ ไป เราปลด parking brake เสร็จแล้วนะครับเราพร้อมที่จะไปแล้ว เห็นไหมตรงนี้จะเป็นที่เร่งนะครับ ต้องค่อยๆนะเพราะว่าขึ้นมันแรงนะ ไปเราจะไปลุยที่เกาหลีใต้กันนะครับเกาหลีเหนือสิพูดสับกันกะ อันนี้เราอยู่ที่เกาหลีใต้นะคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะเรายังไม่ได้อยู่ที่เกาหลีเหนือนะครับ โอเค เราจะไปจากเกาหลีใต้ขึ้นเกาหลีเหนือดูว่าจะเป็นยังไงนะพื้นที่ ดูว่าเฮ้ยมันเป็นเส้นแบ่งกันยังไงนะครับมันก็ดูไม่ออกหรอกจริงๆมันเป็นภูเขาอะทุกคน ภูเขาล้อมรอบเลยนะ วันนี้ครับขับ F15 ไปนะอย่างเท่ครับทุกคน สวยจริงๆนะ F15 เนี่ย แล้วก็แรงมากๆเลยนะผมต้องบอกงี้ แรงกว่า F18 นะทุกคน ความเร็วสูงสุดน่าจะถ้าจำไม่ผิดนะ 3,000 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะท่านผู้ชมโคตรแรงอะ แคปเรียว เนี่ยเป็นบุญเรามากเลยนะครับได้ขับ F15 โอเค เบรกนิดนึงอ๋อตรงได้ใช่ไหม วันนี้ไม่มีทางตรงอะนะ อ๋อนี่ไง taxiway ตรงนี้โอเค แล้วก็รันเวย์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราอ้อมมาตรงนี้แล้วค่อยไปกัน แคปเรียว ไม่ต้องไปที่นี่หว่าตรงนี้มันยังเป็นแท็กซี่อยู่ โอเคครับไม่ต้องขออนุญาตอะไรทั้งสิ้นนะครับเราไปกันเอง ถ้าเป็นปกติก็คือต้องคอกับอะไรไหม นี่คืออะไรอะ L N คืออะไรวะ ไม่รู้แล้วทุกคนครับ ผมแบบไม่ใช่สายของเครื่องบินรบอ่ะนะถ้าใครแบบสายเครื่องบินรบนี่น่าจะรู้ดีแล้วก็ถ้าจะเล่นเครื่องบินรบจริงๆอ่ะแนะนำให้ไปเล่นอีกเกมหนึ่งครับอะไรนะอะไรเวอร์สักอย่างอ่ะดีตัวดีอำนาจ อะไรสักอย่างนะแต่ว่า DLC แม่งแพงมากเลยทุกคนครับ F18 ราคา 2,000 เลยเหรอโคตรแพงเลยนะแต่ว่าเป็น F18 ที่แบบสามารถที่จะ take off ที่ take off landing ที่อันนี้นะที่ เรือบรรทุกเครื่องบินอันนี้เท่มากแล้วก็คือแบบว่าปุ่มกดนี่คือมันแบบจัดเต็มจริงๆถือว่าคุ้มนะครับสำหรับใครที่ชอบนะแต่ผมยังแบบไม่ใช่แบบนั้นนะคือผมยังไม่คิดว่าผมจะเล่นบ่อยขนาดนั้นเนาะผมเลยไม่ได้ซื้อนะครับ แคปเบรก เฮ้ยมีเครื่องบินกำลัง landing ลงว่ะ รอดูไหมทุกคนรอดูไหม มีใครวะ แต่ตอน landing ไม่ใช่ landing landing ถูกแล้วโอ้ยตายแล้วผมมึน มึนจริงมึนจริง landing ถูกแล้วทุกคนครับ มันกำลัง landing ลงแล้วก็การ landing ลงเนี่ยมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรมันจะค่อยๆล่อนลงนะมันจะช้ามากนะทุกคน ระบุไม่ได้นะว่าเป็นเครื่องบินอะไรอะ แต่มันกำลังลงมาแล้วเห็นไหม โอเค ไอ้รุ่นนี้มีอาวุธให้เราปะ ไม่มันไม่มีอาวุธให้เราทุกคนปกติอาวุธมันจะติดอยู่เนี่ย ก็ภาวนานะว่าแบบว่าแบบถ้า อนาคตอย่างเงี้ยเขาสามารถใส่พวกอาวุธมาได้แล้วก็สามารถใส่พวกเอฟเฟกต์เสียงปืนได้เวลายิงเนี่ยมันก็จะแบบตุ๊บอย่างเงี้ยโอ้โหเขาจะเท่มากนะครับเฮ้ย อันนั้นมัน A380 ป่ะ ไอ้บ้าน380นะ ใช่ไหม ผมว่ามันใช่นะทุกคน มาแล้ว เฮ้ยดูรอดูดีกว่าทุกคนครับว่าเป็นยังไง ดูนี่มันจะชนเราไหม โอ้โหแต่มันลำใหญ่มากนะทุกคน น่าจะ380ป่ะ ผมว่า380นะมันเป็นของผู้เล่นหรือเปล่า เฮ้ยของผู้เล่นนี่หว่า หรือเปล่าวะ เฮ้ย โอ้เขาไม่ลงว่ะทุกคนเขาเห็นของเราจอดป่ะวะ เรียบร้อยครับเจอเครื่องบิน F-15 ลงจอด ผมว่ามันเห็นเราแน่เลยทุกคน เฮ้ยมันไม่ลงแล้วอ่ะ คนไม่ลงแล้ว <laughs> ขอโทษทีเฮ้ยมันไปลงไหนของมันน่ะ มันกำลังกลับลำนี่หว่า โอเค ไปกันเลยทุกคนครับ มันไปดูแล้วอ่ะดูดิ มันบินไปไหนของมันน่ะ มันบินไปไหนอ่ะมันกำลังบินไปไหนของมันทุกคน บินอ้อมแน่เลยนะ โอเค อุ้ยแรงมากทุกคนตอนนี้คือแบบไวมากนะ200กว่าน็อตแล้ว เฮ้ยทุกคนครับ เดี๋ยวก่อนนะ ผมรู้แล้วผมลืมอะไร ผมลืม ใส่ไม่ใช่ลืมใส่ ผมลืมอันนี้ทุกคน ลืมเปิดแฟลช ก็ว่าแล้วทำไมเครื่องบินไม่ขึ้นเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่โทษทีโทษที วันนี้เบรกแทบไม่ได้เลยเนี่ยเบรกแทบไม่อยู่เลย โอ้ยขอโทษทีครับคุณผู้ชมครับมัวแต่ดูเครื่องบินเมื่อกี้ โอ้โหตายเลย เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ย ลืมเปิดแฟลชนะครับ โอเค ที่จริงอ่ะมันไม่ขึ้นเลขให้เราทุกคนแต่ว่าแฟลชมันใช้งานได้นะ โอเค เอาใหม่นะเอาใหม่ โอ้ตายเลยเลยมาเยอะเลยนะเนี่ย คือต้องเปิดนะทุกคนครับงั้นมันรอดไม่ใช่ดิไม่งั้นมันขึ้นไม่ได้ ไม่เดี๋ยวเราอ้อมไปตรงนู้นก็ได้ทุกคนครับไม่เป็นไร เรารวดเร็วทันใจอยู่แล้ว ดีนะเราแบบว่าชนในพวกเสาไฟเอ้ยไม่ใช่ดิพวกไฟนี่มันเป็นอะไรอ่ะ ไปสุดเลย โอ้ดูดิขึ้นไวมากนะท่านผู้ชมครับ มาแล้วจ้า มองอย่างนี้เห็นแต่ช้านะถ้าทุกคนลองมายืนอยู่เงี้ย แล้วเราแบบลองมองตามเครื่องบินเนี่ยคือมองแทบไม่ทัน โอเค300น็อตนะครับที่จริงขึ้นได้แล้วนะ โอเค ขึ้นครับขึ้นครับ เก็บล้อเก็บล้อ เก็บล้อตรงนี้นะ โอเค กลับลำนะครับทุกคนรู้สึกว่าตรงนี้มีเครื่องบินมาแลนด์กันเต็มเลย เนี่ยตรงข้างหน้าเราก็มีอีกลำนะ เก็บแฟลช เห็นไหมเห็นไหม ยังไงยังไง โอเค เดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ให้ทุกคนดูนะ ให้ทุกคนเห็นนะครับเกาหลีใต้เป็นไงอันนี้จะเป็นสนามบินอินชอนนะครับทุกคนเกาหลีใต้ เราจะจุดมุ่งหมายคือเราต้องตรงไปด้านบน คือเราต้องมาทางนี้นะ นี่คือเกาหลีนะครับ นี่ครับเกาหลีทุกคน ถึงไม่ได้ไปเกาหลีแต่ก็เห็นเกาหลีนะ คือต้องบอกเลยว่าถ้าเรามองไกลๆอ่ะเนี่ยเกาหลีมันจะเป็นแบบนี้แหละทุกคนครับคือแบบมันเอาจาก Google Map มานะ แล้วก็มาโมเป็น 3D เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้เลยนะ ถนนนี่ใช่เลยนะเป๊ะเลย นี่นะครับ โหเวลาแบบมาลงสนามบินตรงนี้ใช่ไหมก็ต้องแบบว่าขับรถผ่านนะครับถ้าใครเคยไป เกาหลีก็น่าจะคุ้นๆแหละ ตรงนี้เป็นแม่น้ำนะ เราจะไม่ขึ้นสูงนะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ600กว่าน็อตแล้ว ในส่วนตรงนี้ก็เป็นเกาหลีนะ เกาหลีใต้ เมืองหลวงน่าจะอยู่แถวตรงไหนอะแถวตรงนี้ปะ นี่ไงน่าอยู่แถวตรงนู้นนะครับ ตรงนี้เป็นนาเลย เมืองหลวงน่าจะอยู่ตรงนี้ไหม ไหนวะ สักที่หนึ่งอะนะเนี่ยในขอบตรงนี้แหละ ในขอบตรงนี้แหละทุกคนเมืองหลวง อันนี้ผมไม่แน่ใจ โอเค เราต้องมาให้ตรงตรงนี้นะจริงๆไม่ต้องตรงก็ได้คือเราตรงขึ้นไปก็ได้ เนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปสักนิดนึงก็น่าจะเข้าเขตของอันนี้แล้วทุกคนครับเกาหลีใต้เกาหลีเหนือสิ พาไปดูนะครับเกาหลีเหนือเป็นไง อันนี้ผมให้ทุกคนดูตรงนี้ก่อน เพื่อที่ได้ว่าเราจะได้เห็นนะครับว่า บ้านเมืองเขาเป็นยังไงเหมือนของเราหรือเปล่าแต่แน่นอนครับไม่เหมือนนะมันจะออกแนวจีนๆทุกคนครับ เกาหลีอะคือแบบมันจะออกจีนๆจีนญี่ปุ่นนี้ไหม ผมสมกันนะ เพราะถ้าใครเคยศึกษาประวัติศาสตร์มานะครับก็ต้องทราบดีว่า ตรงเกาหลีเนี่ย ตรงขอบเกาหลีเนี่ยเคยโดนยึดมานะครับ รู้สึกว่าถ้าเป็นพวกตอนสงครามโลกใช่ไหมน่าจะเป็นญี่ปุ่นไหมที่มายึดอ่ะ น่าจะเป็นญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นน่าจะขึ้นมานะครับ น่าจะขึ้นมาที่เกาะตรงนี้เกาะของ เกาหลีเนี่ยนะ เนี่ยญี่ปุ่นมันอยู่ตรงข้างล่างนี่เองทุกคน แล้วก็นั่นแหละนะ ก็กลายเป็น อันนี้ของญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นแบบปกครอง หรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าอ่านมานานแล้ว ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าน่าจะเกี่ยวกับญี่ปุ่นแหละในสมัยก่อนนะทุกคน ก่อนที่มันจะแยกเป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะ คือเหมือนกับว่าเกาหลีเหนือเนี่ยมันจะไปทางจีนใช่ไหม มันจะไปทางจีนนิดนึงอะนะ เหมือนเขาแบ่งกันปกครองอะ เพราะว่าจีนนะครับก็เป็นคอมมิวนิสต์ อันนี้ก็คอมมิวนิสต์แต่ว่าเกาหลีใต้เป็น ประชาธิปไตยใช่ไหม แล้วพอ เกาหลีไม่ใช่ดิญี่ปุ่นแพ้สงครามใช่ไหมก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรต้องปลดปล่อยพวกเมืองขึ้นอ่ะ น่าจะประมาณนั้น ครับถ้าผิดพลาดกันต้องขออภัยด้วยทุกคนไม่รู้ว่า มันก็อ่านมานานแล้ว โอเคทุกคนครับ นี่ ผมคิดว่าเราน่าจะเข้ามาในเขตเกาหลีเหนือแล้วนะ เห็นไหมเส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนไม่รู้นะแต่คือที่เรารู้ก็คือเราถ้าจะออกจากเกาหลีใต้มาแล้วทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นภูเขานะดูดิ คือแบบตรงนี้แทบไม่มีบ้านเลยอะทุกคน ไม่มีบ้านเลยมีแต่ภูเขา เห็นไหมภูเขาจะออกดูจีนๆหน่อยเห็นไหม จะออกดูจีนๆไม่เหมือนของบ้านเรานะบ้านเราคือมันเป็นก้อนใหญ่ๆเลยอะ อันนี้คือแบบว่ามันเป็นแบบ มันจะดูแบบว่าเป็นเหลี่ยมๆดูดิ โอเคแมปโหลดไม่ทันนะเครื่องบินแรงจัดนะครับ 20,000 ฟีตนะครับตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ800กว่าน็อต ที่เรากดจมูกเครื่องบินต่ำลงเท่าไหร่นะก็คือ ความเร็วก็จะเร็วขึ้นเท่านั้นนะครับ 1,000 กว่าน็อตละ ต้องบอกว่าแรงมากนะครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่ของเราของเราอยู่นี่ เฮ้ยใกล้ถึงแล้วเหรอเฮ้ยไวมากเลยทุกคนครับ วิแบบว่าเราขับ F15 มาแบบว่าความเร็วขนาดเนี้ยแบบว่าสุดเลยนะแบบกดสุดเลยนะ ก็คือตั้งแต่แบบ เริ่มคลิปมาจนถึงตอนเนี้ย ใช้เวลาประมาณ16นาที คือเท่ากับว่าที่เรามาตรงเนี้ยแม่งไม่เกิน10นาทีนะผมว่า ก็น่าจะถึงแล้วแหละ เพราะว่าเราพูดมาทำเพลงกันไปตอนที่แบบเปิดคลิปนานพอสมควรนะครับแล้วก็ไหนจะสตาร์ทเครื่องยนต์อีกนี่คือแบบใกล้ถึงแล้วอะ ดูดิไวมากนะทุกคนครับที่บอกนะคือมันก็ไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้นนะ คือต้องบอกเลยว่าสมมติถ้าเอาเครื่องบินรบมาขับตั้งแต่เชียงใหม่ถึงกรุงเทพเนี่ยโอ้โห ครึ่งชั่วโมงยังไม่ถึงเลยทุกคนครับถ้าแบบกดสุดนะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ใกล้ถึงแล้วทุกคน เมืองหลวงเขาน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ เราไปดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนครับ โอ้ตรงนี้คือแบบว่าดูแบบ มีแต่ภูเขาอะนะคือมันน่าจะไม่มีคนมาอยู่แหละคือมันอยู่ไม่ได้นะทุกคนนะครับแบบเนี้ย แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะมีบ้านอยู่ก็ได้นะ ไม่รู้ว่ามีถนนหรือเปล่านะครับตรงนี้มีแต่เห็นเส้นทางน้ำ เขาดูจากทิวทัศน์แล้ว คือไม่ไหวอะนะคือล้อมรอบไปด้วยภูเขามันจะอยู่ไงนะ อยู่ไม่ได้หรอกทุกคน นี่ครับอยู่ด้านหน้าเราทุกคนครับ เฮ้ยถึงไวมากเลยนะเนี่ย โอเคครับ เฮ้ยไม่ใช่ โอเคเปิดอันนี้ก่อนนะครับ speed brake คือความเร็วเราเกินมากเลยตอนนี้ เราถึงเกาหลีใต้เกาหลีเหนือแล้วทุกคนครับ โอเค โอเค นะครับไปเรื่อยๆครับทุกคนครับไปเรื่อยๆ ถ้าอยู่ตรงนู้นนะนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้นะน่าจะตรงนี้แหละเมืองหลวงนะ <laughs> โอเคค่อยไปนะจ๊ะ คอนจานี่แบบว่า ไม่มีอาวุธนะถ้ามีอาวุธที่ผมปล่อยสุดแล้วนะ ผมจะกดยิงแบบสุดๆเลยแบบปล่อยให้หมดเลยนะเท่าที่มีถล่มนะถล่ม ตรงภูเขานะครับไม่ใช่ถล่มตรงเมืองนะ ถล่มแบบว่าโชว์ไงแบบว่า เฮ้ยมีคนบุกรุกอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ก็ล่อนอยู่นะทุกคนนะครับผมล่อนอยู่เพราะว่า เราเอาอันนี้ลงแล้ว ความเร็วน่าจะต่ำแล้วเนี่ย จะลงต่ำๆหน่อยแล้วกัน200 น็อตนะครับ ความเร็วขนาดนี้พอกับเครื่องบิน Airbus เลย คือมันปกติมันจะแบบว่าบิน speed อยู่ที่ประมาณ250 น็อตนะ แบบบินแบบธรรมดาเลย standard ไม่เกิน250อ่ะประมาณ210 260นั่นแหละแต่น่าจะไม่เกิน300 น็อตนะครับ การเดินทางก็น่าจะใช้เวลานานกว่า มันต้องแน่นอนครับมันต้องใช้เวลานานกว่าเครื่องบินรบอยู่แล้วนะเครื่องบินรบนี่คือมันจะขับยังไงก็แล้วแต่ ขับได้หมดนะครับ ตอนนี้เราลดระดับมาอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ก็ 10,000 ฟีตแล้วนะทุกคนครับ น้ำมันเหลือเฟือนะครับ โอเค นี่ไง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  ทุกคนเห็นไหม นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเค ตายแล้วทุกคนครับ ท่านผู้นำเขาจะรู้หรือเปล่านะว่าเรากำลังมาแล้วอ่ะ เนี่ยเรามีตรงนี้ คอยแบบว่าเล็งได้อยู่นะเนี่ยคือถ้าเราเล็งอยู่ตรงนี้มันก็ยิงได้เลยนะ <laughs> ถล่มนะถล่ม นี่ครับเราถึงเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ทุกนะครับ เป็นไงเกาหลีเหนือเกาหลีใต้แบบแตกต่างกันไหม แต่ที่ดูเมื่อกี้ ไอ้จะดูเขียวๆนะดูธรรมชาตินะครับ นี่ก็คือหมู่บ้านเขาอะนะ ตึกเต็มเลย ไม่ยินนะครับ ลึงนาโด โอเค stadium ลึงนาโดนะ นี่คือบ้านเมืองเขานะอยู่ตรงน้ำด้วยทุกคน เฮ้ยตรงไหนวะที่เขาสวนสนามกันนะผมอยากเห็นที่เขาสวนสนามกันนะ ที่แบบทหารเขาไปยิงกันเยอะๆทุกคนแล้วเอาอาวุธไปโชว์กันนะมันอยู่ตรงไหนวะ จะไปลงจอดตรงนั้นซะหน่อย ไม่นะครับมีอะไรก็ไม่รู้นะดูไม่ออก โอเคเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆคือ stadium เนี่ยมันเป็น landmark เว้ยพอมันเป็น landmark ใช่ไหมเขาก็จะทำแบบว่าออกมาดูดีอะ นี่ครับ รึงนาโด สนามบอลป่ะ เฮ้ยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยเดี๋ยวชนเดี๋ยวชน สนามบอลจริงด้วยท่านผู้ชม นี่ครับรึงนาโด <laughs> ไหนว่าที่มันสวนสนามกันเฮ้ยไอสูงๆนี่ผมรู้สึกว่าผมเคยเห็นในคลิปอยู่นะ ตรงไหนว่าที่มันสวนสนามกันเฮ้ยตรงนั้นคืออะไรอ่ะ คือแบบว่าแลนด์มาร์คมันมีน้อยอ่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเป็นแผนที่ดีกว่านะครับของจริงเป็นยังไงโอเคไหม เมื่อกี้เครื่องยังตกนะทุกคนครับแล้วก็เกมก็เด้งออกเฉยเลย ที่เราเริ่มเมื่อกี้นะครับจะอยู่ที่อินชอนนะครับตรงนี้ นี่สนามบินอินชอนเห็นไหม นี่ครับที่เราเริ่มเมื่อกี้นะทุกคน แล้วเมื่อกี้เราใช้รันเวย์ไหนวะ เราน่าจะออกทางนี้นะ ออกทางนี้ แล้วก็กลับไปนู้น นี่นะครับ อินชอน นี่ เรา นี่เครื่องบินเนี่ยมีเห็นเครื่องบินด้วยทุกคนดูดิ <laughs> โอ้โหรายละเอียดดีมากเลยอะ นี่นะครับทุกคน เราเริ่มจากนี้ใช่ปะที่เครื่องบินไอ้ว่า380ลงมาใช่ไหมเราก็แบบปุ๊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 บนะครับแล้วก็เลยตรงนี้เราก็ ย้อนกลับนะครับแล้วก็ออกทางนี้ เราก็จะเจอเกาะเห็นไหมตรงนี้เป็นเกาะ นี่ทุกคนครับมันก็เหมือนอยู่นะใช่ไหมใช่ไหมทุกคนเหมือนอยู่นะแบบมองแบบด้านบนอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมตรงนี้เนี่ยเหมือนทุกคน เห็นป่ะทุกคนลองย้อนกลับไปดูได้นะตอนที่เราขับเครื่องบินผ่านเนี่ยจะมีหลังคาสีฟ้าแบบนี้เต็มเลย ยังเหมือนนะทุกคน นี่ โซอยู่ไหนนะ อันนี้ชูวอนนี่ไงโซ เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันนี่เองท่านผู้ชมครับ เราผ่านตรงนี้ใช่ไหม แต่เราไม่ได้ผ่านตรงเนี้ยเรามาตรงนี้ก่อนแล้วตรงเนี้ยมันจะมีสนามบินอยู่ตรงนี้ แล้วก็โซแบบห่างนี่มันนิดนึงก็ถึงแล้วว่ะดูดิ แล้วก็จะเป็นเมืองหลวงนะผู้ชมมาเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเมืองเขาสวยนะ ดูดิแต่มองด้านบนอย่างนี้ดูแบบว่า ดูเหมือนกับแบบมันจะแบบหม่นๆใช่ไหมพอแบบซูมใกล้ๆดูนี่คือแบบโหดูดิ นี่คือเมืองหลวงนะอันนี้คือแม่งแบบเป็นภาพแบบสามมิติเลยนะเนี่ย โอเค มา เราก็บินขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่น่าจะเป็นตะเข็บชายแดน นี่นะอีสีขาวเนี่ย เห็นปะ นี่น่าจะเป็นตะเข็บชายแดนนะ เนี่ยเขาก็แบ่งกันชัดเจน แบ่งกันตามตรงแม่น้ำแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นี่จะเป็นเกาหลีเหนืออะไรมา คือถ้าผมแบบอ๋อนี่ไงมันเป็นแม่น้ำนี่หว่าคือถ้าเราว่ายน้ำข้ามไปนี่คือข้ามไปเกาหลีเหนือละ ตรงนี้ก็ยังเป็นของเกาหลีใต้อยู่นะครับ ตรงนี้นะ นี่ยังเป็นของเกาหลีใต้อยู่นะครับ นี่ครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะโอ้โห นี่ครับหมู่บ้านเล็กๆของเขานะ โอเคแล้วเราก็ขึ้นมาด้านบนตรงนี้ไปนี่ไงเปียงยางเปียงยางนี่คือเป็นเมืองหลวงเขานะ เฮ้ยทำไมเป็นสีแดงวะอ๋อเราอันนี้นี่หว่าค้นหา ที่เราเข้ามานะครับ เราเข้ามาจากตรงนี้ เห็นไหมที่เราเห็นทุกคนครับ ที่มันเป็นเขาอะตัวนี้เป็นเขาหมดเลยนะ ซึ่งผมคิดว่าเอ้ยมีบ้านคนอยู่ด้วยเว้ย ทำไปเล่นไปนะครับ มีบ้านคนอยู่แล้วแบบว่าเขาอยู่กันได้ไงวะ คือมันอยู่ในภูเขาเลยทุกคนครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบบ้าน พวกเกษตรกรหรือเปล่าทำนาทำไร่ทำสวนอย่างเงี้ย เนี่ยเมืองหลวง เราเข้ามาทางนี้นะ ที่แรกที่เราไปก็คือจะเป็นในส่วนของตรงนี้นี่ <laughs> สนามกีฬานะครับลึงนาโด1 พฤษภานะครับ ที่เราผ่าน เหมือนไหมเหมือนไหมทุกคนเหมือนอยู่นะ ลึงนาโดเสร็จเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดิ ไหนลงตรงนี้ได้หรือเปล่าเฮ้ยตรงนี้ลงได้ด้วยวะ เฮ้ยนี่มันเดี๋ยวนะ ตรงนี้มันมีจุดให้เราลงอยู่ท่านผู้ชม เอ้ามันไม่อนุญาตให้เราเข้าไปแล้วอะ เอาฉันจะไปฉันจะไป ลงเลยลงเลย ไม่ได้ว่ะทุกคน ด้านหน้าได้ไหม เฮ้ยไม่ได้ว่ะ เฮ้ยเขาไม่ ให้เราดูอ่ะดูดิเราลงไหนไม่ได้เลยทุกคน เฮ้ย <laughs> คือเราส่องที่ไหนไม่ได้เลยเว้ย เนี่ยเราส่องอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยประเทศแม่ง ประเทศปิดแน่เลยทุกคนนั่นแหละประเทศปิดคือเราจะใช้นี่ไปส่องก็ไม่ได้นะ ดูดิเขาไม่อนุญาตเว้ย โอ้โห อ่ะเราส่องกันอย่างนี้ก็ได้นะทุกคน ไม่รู้เป็นเพราะที่ระบบหรืออะไรสักอย่างหรือว่าเราไม่ได้ล็อกอินหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ มันจะมีอันนึงอ่ะที่มันสูงๆตรงนี้ป่ะ ที่เราเห็นมันสูงๆทุกคน ไหนวะ ผมที่จริงอ่ะผมอยากจะดูที่เขาสวนสนามมันนะมันอยู่ไหนอะ ที่เขาแบบว่ารถถังไปกองกันเยอะ แล้วก็มีคนเต็มเลย หาร้านที่กว้างๆท่านผู้ชม มีปะวะเฮ้ยสวนสัตว์ มีสวนสัตว์ด้วยท่านผู้ชมครับ นี่สวนสัตว์นั้นมีช้างด้วยทุกคน อ๋อใช้เล่นนะเนี่ยอยากจะลองเดินเข้าไปดู เนี่ยสวนสัตว์ เนี่ยโซนสัตว์อยู่นะ ดูดิ โอเค ก็ประมาณนี้ทุกคนครับ <laughs> เกาหลีเหนือ อันนี้เป็นสามเหลี่ยมดีกว่าโรงแรมนะครับโอ้โห เทพนะเนี่ยโรงแรม นี่เป็นถนนนะเฮ้ยรางรถไฟนี่หว่า รางรถไฟ โอเคทุกคนก็น่าจะประมาณนี้แหละนะ หาไม่เจอแล้ว นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อก็เป็นที่เที่ยวนะ นี่ <laughs> โอเคโอเคทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด subscribe นะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนครับไปแล้วครับบ๊ายบาย